เปิดโผตัวเต็งที่จะมานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่สิงโตคำราม ความเคลื่อนไหวหลังจากที่แกเร็ธ เซาธ์เกตตัดสินใจประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษหลังพาทีมแพ้สเปน1-2 ชวดคว้าแชมป์ยูโร 2024 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดวิลเลียมฮิลบ่อนพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ออกมาเปิดโผรายชื่อผู้จัดการทีมที่เข้าข่ายจะมานั่งกุนซือคนใหม่ของทัพทีมสิงโตคำราม ปรากฏว่าเกรแฮมพอตเตอร์อดีตกุนซือเชลซีและไบรตันเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาคุมทีมชาติอังกฤษเนื่องจากตอนนี้ว่างงานและเขาน่าจะนำสไตล์การเล่นสมัยสร้างชื่อตอนคุมไบรตันมาใช้กับอังกฤษได้ลำดับต่อมาบางสำนักยกให้เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลส่วนบางสำนักยกให้ลีคาสลีย์กุนซือทีมชาติอังกฤษชุดU21 ที่หลายคนชื่นชมเรื่องสไตล์การเล่นของทีมสิงโตชุดเล็กนอกจากนี้ยังมีโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือเชลซีที่ว่างงานหลังลาเก้าอี้โค้ชบาเยิร์นมิวนิกเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมามาซิลิโอ โปเซติโนอดีตกุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีที่พ้นจากเก้าอี้กุนซือเมื่อจบฤดูกาลที่แล้วเจอร์เก้นคล็อปที่เพิ่งลาตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลและกำลังอยู่ระหว่างพักผ่อนลาฟลังนิกที่ทำผลงานได้ดีในการคุมทีมชาติออสเตรียสู้ศึกยูโร 2024 รวมถึงแฟรงค์แลมพาร์ดอดีตกุนซือเชลซีที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์และเป๊ป กัวดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นตัวเต็งลำดับท้ายๆที่จะมาเป็นนายใหม่ให้ทัพสิงโตคำรามด้วยเช่นกัน